สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาพร้อมกับน่าจะรู้กันแล้วนะครับ ถ่ายขนาดนี้นะครับสำหรับ Honda CRV นั่นเองนะครับ ลูกค้าวันนี้พามาดูนะครับ Honda CRV ปีใหม่ๆนะครับ ตัวท็อปๆกันเลยนะลูกค้ามีมาให้ดูทั้ง 5 ที่นั่งและก็ตัว 7 ที่นั่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะลูกค้าวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้และสนใจ CRV อยู่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ โชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ RegentHome Car ของเรานะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจ CRV อยากได้ไปใช้งานนะ ก็ธรรมดาแล้วของเราจะมีส่วนลด 50,000 บาทใช่ไหมแต่สำหรับ CRV คันนี้นะครับ รับส่วนลดแบบจุกๆ ไปเลย 70,000 บาทนะครับ ออกรถฟรี ประกันภัยรถยนต์ฟรีแถมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าส่วนลดถึง 70,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจ CRV ต้องบอกเลยว่าแนะนำจริงๆนะครับสำหรับโปรของ RegentHome Car ตอนนี้นะ เพราะว่ารถของ RegentHome Car ลูกค้าได้ส่วนลดไปถือว่าคุ้มนะครับในส่วนของราคา คุ้มต่อที่ 2 คือลูกค้าได้รถสวยคุณภาพดีนะครับ คัดเกรดคัดสภาพ คัดประวัตินะครับ ได้รถดีประวัติดีไปใช้นะครับ ซื้อครั้งเดียวอยู่ซื้อครั้งเดียวจบนะครับนะ มาวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูแล้วกันนะ ในส่วนของ CRV นะครับ ทั้ง 7 ที่นั่งและ 5 ที่นั่งเลยนะ ผมขอเริ่มด้วยตัว 7 ที่นั่งก่อนละกันนะครับสำหรับ 2 คันนี้เลยนะครับนี่ Honda CRV นะครับ 2.4 EL ตัวท็อปปี 2017 นะครับลูกค้า นะครับ 2 คันนี้เป็นรถครอบครัว SUV นะครับขนาด 7 ที่นั่ง นะสีที่เขาได้มานะครับเป็นสีเขียวนะลูกค้าอาจจะดูว่าเป็นสีดำนะแต่เป็นสีเขียวนะครับ นี่สีเขียวเข้มๆแบบนี้สวยเลยลูกค้าสวยมากๆนะครับ ออกแดดนี่คือดูเด่นมากๆนะครับ ดูสวยเลยนะ7ที่นั่งตัวท็อป ยังไม่พอเป็นรุ่นขับ 4 ด้วยนะครับ เป็น 4 wheel drive นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 2 คันนะครับ นี่ปี 2017 ทั้งคู่นะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 825,000 บาทนะครับ กับอีกคันหนึ่งเนี่ย 865,000 บาทนะ ทั้ง 2 คันรถสวยสภาพดีเหมือนกันต่างกันที่ไมล์นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ลูกค้านะ สวยมากเดี๋ยวพาดูสักคันแล้วกันนะครับ เอาเป็นคันนี้แล้วกันนะครับ สีเขียวสวยมากๆเลยลูกค้านะ ตัวแบบไฟ LED เลยนะครับลูกค้านี่ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาครบนะ SUV เป็นรถครอบครัวของ CRV นี่ ด้านข้างของเขานะครับ ล้อแม็กสวยๆ ลายแบบพิเศษเลยนะ ของ CRV นะครับ นี่สวยมากเลยอะแม็กยังสวย นะลูกค้าเป็นขอบ 18 นิ้วด้วยนะ นี่ยางปีใหม่ๆนะครับ นี่ด้านข้างมีแถบโครเมียมแบบนี้นะครับ มีกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อย นะแต่งคิ้วโครเมียมขอบกระจกแบบนี้นะครับ นี่ กระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับมือจับมีระบบอัจฉริยะนี่เห็นด้านบน นี่นะครับเห็นไหมนี่คือออปชั่นเขามาเต็มจริงๆการส่งกันศาสตร์อะไรมีครบเลยนะครับลูกค้า นะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์นะครับ นี่สปอยเลอร์ดวงไฟดวงสวยๆแบบนี้เลย มีกล้องส่องถอยมีครบนะครับลูกค้า นะสวยสภาพดีแน่นอน นะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนิดนึง แน่นอนว่าเขาเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับนะ เป็นระบบประตูไฟฟ้าแล้ว นี่ก็จะมี7ที่นั่งเป็น3แถว3ตอนแบบนี้นะครับ นะ นี่ ของเราเนี่ยกล้าให้ดูนะดูตามขอบตามมุมได้ชัดเจนนะครับ มุมเดิมขอบเดิมเหลี่ยมเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือกรอไม้นะครับรถของเราเนี่ยคัดประวัติคัดสภาพมาจริงๆนะครับลูกค้า นะสวยมาก นี่ นะสภาพดีสวยมากๆเลยเดี๋ยวดูภายในกันด้วยนะครับสำหรับขับ4นะสองคันนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ด้านในสีดำนะแต่งด้วยลายไม้อันนี้คือจุดเด่นของตัวขับ4เลยนะแต่งด้วยลายไม้แบบนี้สวยมากนะครับ นี่แต่งด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะครับสวยงามนะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วย นะมีที่นวดหลังไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ นะ push start มีครบนะครับ นี่ cruise control ต่างๆพวงมาลัย multifunction มีครบนะครับลูกค้า นะกล้องส่องถอย มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่ Eco Mode ก็มีนะครับลูกค้า นะ มาครบเลยสำหรับคันนี้นะ นี่ซื้อครั้งเดียวจบเลยนะสำหรับ CRV นะรถเขาเป็นรถที่ค่อนข้างดีมากๆนะทั้งระบบ ความปลอดภัยระบบนั่งอะไรเงี้ยนะ เนี่ยโห7ที่นั่งแบบนั่งสบายจริงๆนะครับพื้นที่เหลือเยอะมาก นะ CRV 7ที่นั่งนะครับขับ4นี่ตรงนี้ก็เอาที่พักแขนลงมาได้นะวางแก้วน้ำได้2ใบ หายห่วงมีคาทรงคาซีทแน่นอนนะลูกค้า นะมี ISOFIX เชื่อมต่อคาซีทได้นะครับด้านบนก็มีแอร์แบบนี้เลยเย็นด้านหลังก็คือเย็นทั่วถึงแน่นอน นะครับนะสำหรับ CRV ตัวขับ 4 นะครับ7ที่นั่งนะราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 825,000 บาทนะเท่านั้นยังไม่พอนะครับส่วนลดสูงสุดถึง 70,000 บาทอย่างที่บอกไป นะครับลูกค้าคุ้มค่ามากสำหรับ CRV นะครับ ถ้าใครชอบนะช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับ จะแคปหน้าจอมา หรือว่าจะโทรติดต่อที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะ ถ้าแคปหน้าจอเนี่ยก็ส่งมาที่ @RegentHomeCar นะครับเดี๋ยว มีคนรอตอบรอคุยกับลูกค้าแน่นอนนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่อยากคุยนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่ตอบไปเลยนะก็ กรอกแบบฟอร์มด้านล่างได้นะครับนะ มาต่อไปสำหรับ SUV 5 ที่นั่งนะครับของ CRV กันบ้าง นะครับ SUV 5 ที่นั่งของ CRV ตอนนี้นะครับ ปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยปี 19 แล้วก็ปี 20 นะครับลูกค้าราคาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ 955,000 บาท นะครับลูกค้า นะ รถสวยสภาพดีนะครับคัดเกรดคัดสภาพมานะครับเนี่ยสวยมากๆนะ นี่มีทั้ง2คันโฉมเดียวกันเลยนะครับลูกค้า 2.0S ปี 19 แล้วก็ปี 20 นะครับราคาเท่ากันเลย 955,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้านะ นี่ด้านนอกโฉมสีขาวแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนี่ SUV 5 ที่นั่งนะครับ ดีไซน์เขาค่อนข้างสวยงามนะสำหรับโฉมนี้นะ สวยกริบเลยนะครับสีขาว ล้อแม็กก็สวยเช่นเดียวกัน นี่ คือออปชันเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะถึงแม้เขาจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นะแต่ก็มีครบนะ นี่ไฟเบรกดวงที่3นะครับพร้อมประตูไฟฟ้าด้านหลัง นะอันนี้เตะเปิดได้ด้วยนะ เตะตรงเท้าเปิดได้ด้วยนะครับลูกค้า นะกล้องส่องถอยอะไรก็มีครบ นะครับ นะ สวยมากๆสำหรับ2คันนี้อย่างที่บอกไปนะครับ 955,000 บาทนะ CRV นะครับ5ที่นั่ง รถสภาพสวยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวพาชมภายในกันด้วยนะครับเมื่อกี้ชามพรมภายนอกไปแล้วดูภายในนิดนึง นะครับนี่ ภายในของเขานะครับเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะแต่ตัวนี้จะเป็นดำล้วนเลยนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ นี่สีดำล้วนๆเลย นะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับลูกค้า มีที่นวดหลังไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ push start มีครบ cruise control multifunction บลูทูธอะไรมีครบเลยนะครับกล้องส่องถอยแน่นอนว่ามีอยู่แล้วนะครับ นะนี่ Econ Mode มีครบ เบรกโคอะไรมีครบนะครับ สำหรับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเป็น5ที่นั่ง นะเป็น5ที่นั่งแบบนี้นะครับ นะก็ค่อนข้างจะนั่งสบายไปเลย นะโครงรถค่อนข้างใหญ่ นี่มีที่วางแขนที่พักแขนเช่นเดียวกัน นะครับ ลูกค้า นี่ สามารถพับแบบเก็บของได้นะ เนี่ยวางพับเก็บของแบบเนี้ย ก็จะเพิ่มพื้นที่ได้เยอะนะครับ ลูกค้านะ นี่มีตัวดึงปิดของด้านหลังด้วยนะสำหรับ CRV นะครับ5ที่นั่ง นะราคาเริ่มต้นนะครับ CRV ของเรานะครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ย 70,000 บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทได้เลย นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับ รถมือสองสวยๆ คุณภาพดีนะครับ คัดประวัติคัดสภาพนะ อย่าง CRV ทั้ง 4 คันนี้นะครับ ก็ สามารถนะครับ ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย หรือว่าแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHomeCar นะครับนะ นี่ สวยทุกคันเลยครับลูกค้านะก็ก่อนจะไปนะครับสำหรับโปรโมชั่นย้ำอีกทีหนึ่งซื้อ CRV ที่ RegentHome Car ตอนนี้นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 70,000 บาทนะครับ เขาเรียกว่าแถมประกันภัยรถยนต์ไปด้วยนะครับลูกค้า นะ สวยสุดนะลูกค้า แล้วถ้าใครนะครับสนใจ CRV ที่ปีแบบว่าประมาณ 10 12 อะไรอย่างนี้เราก็มีหลายคันเหมือนกันนะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาคุยกันมาสอบถามกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็ เอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะครับสำหรับ CRV นะครับทั้ง 4 คันนี้นะ ก็คลิปหน้านะครับ ผมจะเอาโปรโมชั่นดีๆมาฝากอีกนะจะเป็นรุ่นไหนคันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ